ในหัวข้อที่ว่าใครที่อยากให้คุณให้อภัยเขานะ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณ ไม่อาจจะเป็นสถานะใดก็ได้นะ อาจจะเป็นเพื่อน หรือคนรักเก่าหรือคนที่เคยทำผิดพลาดไปกับคุณนะคะ แล้วเขาอยากจะให้คุณให้อภัยเขานะคะ เป็นการดูโดยรวมนะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะ อาจจะไม่ตรงกับทุกท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ อันนี้จะเร็วนิดนึงค่ะ อาจจะสั้นๆหน่อยนะคะ มาดูนะคะว่าใครที่อยากให้คุณให้อภัยเขานะ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะเป็น vice versa ได้สลับพลังงานได้ ขออนุญาตดูนะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกด เก้าเก้า นะคะ ใครเพิ่งเข้ามายังไม่รู้จักนะคะ กด หนึ่งหนึ่ง นะ The Hangman The Chariot สี่ดาบ แปด เหรียญ Six of Swords ใครที่อยากให้คุณให้อภัยเขานะคะ เป็นคนที่มีเรื่องราวกัน มีความไม่เข้าใจกันในอดีตครั้งก่อนได้นะคะ เขาคิดมาก คิดเยอะเรื่องราวของคุณเนี่ย เขาอาจจะหยุดนิ่งความสัมพันธ์กันไปแล้วนะ เป็นเวลาที่แบบนิ่งกันไป เขาอาจจะคิดทบทวนเรื่องราวของคุณอยู่นะคะ เขาคนนี้เป็นคนชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยวได้ คุณและเขามีความแตกต่างกันได้ทางด้านเชื้อชาติ ศาสนา ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรม หรือสีผิวได้นะ เป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ อาจจะอยู่ต่างประเทศได้ เขาเป็นคนที่มีความ active นะคะ active ในการทำงานนะคะ เป็นคน เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่มีความตั้งใจนะคะ ทำอะไรแล้วก็จริงจังกับสิ่งที่ทำ Six of Swords เนี่ย เขาอยากจะผ่านพ้นปัญหาต่างๆที่คุณและเขามีด้วยกันนะคะ ไปพร้อมกันนะคะ อยากจะ อยากจะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันสามารถเดินไปต่อได้นะคะ ว่าเขาอยากจะเหมือนกับเขามีคุณนะอยู่ในความคิด อยากจะเดินร่วมทางไปกับคุณในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไม่ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นในรูปแบบใดนะ อาจจะเป็น อ่า เพื่อนก็ได้ หรือว่าคนที่แบบเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาก่อนนะคะ แล้วเขาก็อาจจะมีทำอะไรไปผิดพลาดไปนะ แต่เขาก็อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แบบว่าอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิต เพราะเขาได้รู้แล้วว่าคุณเป็นคนที่ดีนะ ความสัมพันธ์นี้ไม่อยากจะสูญเสียไปนะคะ มาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร สิบไม้ Nine of Wands Nine of Cups แปดถ้วย Two of Cups เขาคนนี้คือแบกรับความรู้สึกของตนเองไว้ค่อนข้างมากนะคะ สิบ สิบไม้ คิดมากกังวลใจนะ แล้วเขาอาจจะเคยตัดสินใจหันหลังหรือ move on จากคุณไปในอดีตครั้งก่อนได้ แต่พอหันหลังจากคุณไปแล้วจริงๆ เป็นช่วงเวลาที่เขาได้เข้าใจและเรียนรู้สิ่งต่างๆ ความรู้สึกของตนเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าช่วงเวลาที่ไม่มีคุณนะคะ มันคิดถึงนะ Nine of Cups เนี่ยอยากจะมองตานะคะเนี่ยเขารู้ด้วยว่าคุณเป็นคนที่เขารักนะ รู้สึกผูกพันเนี่ยแบบได้รู้ใจตนเองในวันที่ได้หันหลังจากคุณไปแล้ว หรือเขาอาจจะเคยทำผิดพลาดไปในอดีตครั้งก่อนเนี่ย แต่ตอนนี้ได้รู้ใจแล้ว อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นะ อยากจะให้คุณให้อภัยเขานะ เขาไม่อยากจะสูญเสียคุณไป คุณเป็นสิ่งมีค่าที่เขาอยากจะกลับมารักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะ อยากจะเดินหน้ากลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกด เก้าเก้า นะคะ ใครเพิ่งผ่านเข้ามา ใครเป็น เอฟ ซี กันอยู่แล้วนะ กด หกหก นะ King of Pentacles ไม่เกี่ยวนะ The Sun หนึ่งถ้วย Devil Seven of Swords ห้าไม้ Page of Wands คนที่อยากจะให้คุณให้อภัยเขานะคือ อืม เขาเป็นคนที่มีฐานะดีมีความมั่นคงนะ ตอนนี้เขานั่งเซ็งอยู่ <laughs> นั่งคิดถึงคุณอยู่นะ เขาคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้หรือมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะ คอยส่องคอยมองอยากรู้เรื่องราวของคุณนะ เขาอาจจะเคยทำอะไรแบบแอบๆมาไม่ไม่เปิดเผยความรู้สึกของเขาให้กับคุณได้รู้นะในอดีตครั้งก่อน แต่ตอนนี้เขาก็มีความ Devil กลัวคุณจะโกรธเขานะ คือสิ่งที่เขาเคยทำไปในอดีตครั้งก่อนเนี่ย เขากลัวว่าคุณจะไม่ให้อภัยเขานะดูแบบคุณอาจจะเป็นคนแบบถ้าโกรธแล้วก็เป็นฟืนเป็นไฟนะคะ เป็นฟืน เป็นฟืนในฟืนในไฟ เป็นฟืนเป็นไฟนะ โกรธแบบว่าอาจจะมีความกลัวว่าคุณจะโกรธเขา กลัวไม่ให้อภัยเขานะ คิดมากกังวลใจเรื่องของคุณ แต่เขาก็ได้รู้นะว่าคุณเป็น The Sun เป็นความสุข ความสว่าง ความสดใสของเขา เขาอยากจะรวบรวมความกล้านะ Five of Wands รวบรวมความกล้าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อยากจะมามอบถ้วยมามอบความรักให้กับคุณในอ่าถ้วยใบนี้มันเป็นถ้วยแห่งความแบบ ความยอมจำนนนะคะต่อความรู้สึกของตนเอง ก่อนหน้านี้เขาอาจจะปิดกั้นตนเอง หรือว่ามีอีโก้อัตตาตัวตนหรือสิ่งต่างๆก็แล้วแต่นะที่เขาแบบกั้นเอาไว้นะ แต่ว่าเหมือนตอนเนี้ยเขา เอ่อ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันได้ มันได้สะท้อนบางสิ่งบางอย่างกับตัวเขา ทำให้เขาได้บทเรียนนะคะในความสัมพันธ์ ทำให้เขารู้แล้วว่า ความสุขที่แท้จริงของเขาคืออะไรนะ หนึ่งถ้วยคือคุณเป็นความสุขของเขา เป็นสิ่งที่เขาปรารถนาเนี่ย เขาก็เหมือนแบบมามอบถ้วยให้กับคุณ ยอมลดอัตตาและลดอีโก้ของเขานะ เพื่อมาเฉลยความในใจให้กับคุณได้รู้ว่าคุณเป็น The Sun ภายในใจของเขา เขากำลังรวบรวมความกล้ารวบรวมพลังนะที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เนี่ยก่อนหน้านั้นเขาปิดกั้นความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ ปิดประตูใส่กลอนนะ จะเข้ามุ้งนอน <chuckles> คือเขารู้สึกปิดกั้นคุณนะ อยู่กับตัวเองนะ แล้วก็ The Hermit นะ แล้วก็แบบคิดมากกังวลใจเรื่องราวของคุณในช่วงเวลาที่แบบนิ่งกันไป ตอนแรกเขาก็นึกว่าเขาอยู่ได้นะ อ่า ไม่ได้ เอ่อ เหมือนปิดกั้นคุณ เขาคิดว่าคุณอาจจะไม่มีผลต่อความรู้สึกของเขา แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยไม่ได้นะ รู้สึกเหมือนขาดบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขาไป คือเขาได้รู้แล้วคุณเป็น The Star คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่เยียวยาจิตใจผู้คนได้และรวมถึงจิตใจของเขาได้ด้วยนะคะ เป็นคนที่เป็น Star Seed Light Worker ได้นะ มีภารกิจทำในภพชาตินี้นะ เป็นคนที่ต้องทำบางสิ่งบางอย่าง เป็นเพื่อส่วนรวมประโยชน์ส่วนรวมได้ ตอนนี้เขารู้ใจตนเองแล้ว เขามีความรักความรู้สึกดีที่จะมอบให้กับคุณ เขาอยากจะเอาชนะใจคุณนะคะ อยากเดินหน้าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แรงครู ดื้อดึง เด็กดี ปัญหา ภาคภูมิใจ รุนแรง แสงแห่งชีวิต จริงจัง เขาคนนี้นะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณค่อนข้างรุนแรงนะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ค่อยมีความรู้สึกแบบนี้กับใครได้ อาจจะเป็นแค่คุณคนเดียวนะ ปัญหาต่างๆ หรืออะไรต่างๆ เนี่ย เขาอยากจะเคลียร์กับคุณนะ เขาคนนี้อาจจะมีความดื้อดึง มีความดื้อในตนเอง ไม่ค่อยฟังใคร มีความเห็นเป็นของตนเอง ความคิดเป็นของตนเองนะ สิ่งนี้มันอาจจะส่งผลให้กับเขาได้เกิดการเรียนรู้นะคะ คุณเป็นเหมือนคนที่ทำให้เขาได้ตื่นรู้ทางความคิดความรู้สึกของเขา เป็นแสงสว่างให้กับชีวิต เหมือน เหมือนให้รู้ว่า ความที่เขาเป็นคนดื้อนะ ทำให้เขาได้รู้ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดเสมอไป แบบว่ามันอาจจะเป็นจุดบอดของเขาในสิ่งที่เขาอาจจะไม่รู้ในตัวตนของเขา แต่คุณได้ชี้ทางสว่างให้กับเขาได้ เขาอาจจะมีการอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ แรงครู อธิษฐานขอพร อยากจะให้เจอคุณ อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้ เขาเป็นคนที่มีความภาคภูมิใจในตนเอง หางาน หางานทำเงินนะ เป็นคนที่มีบ้านมีรถเป็นของตนเอง มีความภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้ เด็กดี เขาจะเดินหน้าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาจริงจังนะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ซึมเศร้า ผูกพัน อะไรกันนะ เดี๋ยวนะ รีบๆ กับดัก เพ้อฝัน อิสระ รอ ซื่อสัตย์ เยอะจัง ตอนนี้เขาคิดมากกังวลใจเรื่องราวของคุณนะคะ ซึมเศร้าบางทีก็คิดถึงคิดเยอะนะ หรือเขารู้สึกแล้วว่าเขาติดกับดักหัวใจคุณแล้ว ไม่สามารถ move on จากคุณได้ เขาอาจจะมีการฝันถึงคุณได้ รู้สึกถึงคุณได้นะคะ เขาเฝ้ารอจังหวะโอกาสที่เหมาะสม เขามีความรักเดียวใจเดียวกับคุณนะ ซื่อสัตย์นะ ได้รู้ใจตนเองแล้ว คุณอาจจะเป็นคนรักอิสระได้นะ มีความสุข มีความสดใสในตนเอง เขาอยากจะผูกพันกับคุณนะ เห็นคุณมีความสุขไม่สนใจเขาเนี่ย เขารู้สึกแอบหึงแอบหวงได้นะ แล้วก็อยากจะอยู่เคียงข้างคุณ อยากจะแสดงบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณได้รู้นะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณค่ะ ก็ขอบคุณนะสำหรับการรับชมนะ หากท่านใดเพิ่งผ่านมาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ